50-50 ไม่มีการันตี เพชรตลอด1 เดือนที่ผมฟาร์มมา ผมเก็บไปเปิดน้อง nilou กัปตันทีมมะเฟืองสุดแข็งแกร่งราชินีแห่งการจุดระเบิด ผมไม่รู้ว่า ผมจะได้อะไร แต่ว่า ผมรับได้หมด ไม่ว่าจะเป็นเขาหรือเธอหรือว่าน้องอะไรก็ออกมาผมอาจจะชินชากับเรื่องนี้ไปแล้วก็ได้ที่ผมขาดก็แค่ความหวัง ในหัวใจผมอาจจะไม่มีความหวังเหลือแล้วก็ได้ แต่ว่าตราบใดที่ผมยังเห็นหนทางอันลิบหลี ผมก็จะเปิดต่อไป แม้ว่ามือผมจะกลายเป็นฝุ่นหรือว่าทราย ผมก็ยังจะกดกาชาต่อไป แม้ว่าโลกนี้จะสลาย เพราะฉะนั้นขอนิดนึงได้ไหมขอความหวังแค่อีกสักครั้ง สักครั้งเดียว ขอละขอละขอละขอ
こんにちは。私はドライブシアター所属のニーロー。
ขอบคุณ